สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มาพบกับแม่เพนอีกแล้วในวันที่ 23 เมษายน 2567 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแนวทางของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของสุดใจพารวย เลขมีที่มาเด้อค่ะ ส่วนของปู่ 40 ตอนนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เบิ่งเล่นกับน้องคำแพงไปนำ รอแนวทางของปู่ 40 ไปนำเนาะ คำแพงแกงส้ม คำแพง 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 เรียกกะบ่ขาน เอิ้นกะบ่ตอบ ไม่น่ารักเลย คำแพงสบายดีก่อน ไหนไหน ทำสวยๆ หน่อยสิ ทำสวยๆ หน่อยสิ สบายดีนะ ขี่จักรยาน โอเค อ่ะ ขี่จักรยานให้ FC ดูหน่อย เก่งหรือเปล่า เนี่ยค่ะ คำแพงแกงส้ม วันนี้มาเล่นกับคำแพงแกงส้มก่อน คำแพงก็ขึ้นสิคะ ทำเหมือนคำแพงทำคนเดียวน่ะ คำแพงเก่งอยู่แล้ว ออกก่อน เออ แล้วก็ขึ้นอีก คำแพงทำคนเดียวก็เป็นไม่ใช่หรอ คำแพงทำคนเดียวก็เป็นไม่ใช่บ่ ขึ้นสิ มันสิเฮ็ดจั่งใด เออ งั้นตั๋ว คำแพงก็ทำเป็นนี่นา แหน่ เก่งมากแล้ว ปั่นจักรยานก็เก่งแล้ว คำแพงแกงส้ม อยู่บ้านเนี่ย สะของเบิด เก็บรองเท้าออกมาเล่นเบิดทุกคู่ เอานับเลขให้ฟังหน่อยสิ ไปแล้ว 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 บ่กล้าขี่ข้างนอก ย้านล้มว่าซั่น เพิ่นอันล้มเทื่อหนึ่ง เพิ่นบ่กล้าขี่อยู่ข้างนอก มันเป็นหลุม ตกหลุมแล้วมันล้ม ฝาก FC ทางช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพนกับน้องคำแพงด้วย นั่นแหล้ว ผู้ใดบอกเอาของมาเล่นกลางบ้าน มันก็เป็นจั่งซี้แหล้ว คำแพงแกงส้มเนี่ย อย่าเอาของมาเล่นกลางบ้าน มันก็รก รก รก เอาไป ปั่นไปได้เลย หืม อะไร มดบ่ มดมันตอม
มดเยอะ
มดเยอะจ้ะ
ต่ำสิ ต่ำสิ
ต่ำสิ ต่ำสิ
มด
ถอยหลังก่อน ทำยังไง ไม่ใช่ หนูก็มาทางนี้ โค้งมาทางนี้ไงลูก โค้งมาทางนี้ กลับมา เร็วๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเข้ามาให้กำลังใจ โอ้ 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 ตำแม่ ชนแม่ ชนแม่ ตาปากน้ำโพ สุดใจพารวย แล้วก็เลขมีที่มาด้วยเด้อเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นของสามเซียน เดี๋ยวถ้าเบิ่งของปู่ 40 แป๊บนึงค่ะ เล่นกับคำแพงแกงส้ม ไหนหมอ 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 น้ำฝนบ่อยู่แล้วเนาะ เหลือแต่คำแพงกับแม่เพ็ญกับพี่ประหัสเนาะ น้ำฝนกลับไปอยู่บ้านแล้วค่ะ FC สิไปหางานใหม่เฮ็ดเนาะ ให้เขามีประสบการณ์หลายกว่านั้นเนาะค่ะ FC คำแพงแกงส้ม จ้า FC หน่อยลูก จ้าสวยๆ หน่อย เหงือดหลาย เอาตามนี้ค่ะ เออ ใครทำเนี่ย ใครทำ หืม หืม ใครทำอ่ะ แพงทำ แพงทำไมดื้อจังเลย หมอ อ๋อ กล่องยาคุณหมอนะนั่นเนาะ ทำไมคำแพงดื้อจังเลย เล่นของเล่นไปใส่ก็ได้ของเล่นมาเต็มตะกร้าพุ้นนะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ แนวทางเจ้าแรกก็คือของสุดใจพารวย ให้วิ่งรูดบนล่าง 9 เม็ดเดียวค่ะ คำแพงแกงส้มเนาะ เลขวินมี 9013587 ค่ะ จับคู่ให้มามี 95 98 97 05 02 03 13 17 แล้วก็ 19 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของสุดใจพารวยได้มา วิ่งรูดบนล่าง 9 เม็ดเดียวเนาะ ฮานอยรวม เลขวินมี 9013587 ค่ะ จับคู่ให้มามี 95 98 97 01 02 03 13 17 แล้วก็ 19 ค่ะ ได้แล้วเนาะ แนวทางของสุดใจพารวย ก็ไปต่อเลขมีที่มาเลย วันนี้ เลขมีที่มาฮานอยได้มาฝาก FC ทางช่องก็คือ ชุดวินก็มี 3961 เนาะ ส่วนจับคู่ให้มี 39 36 61 96 91 31 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเลขมีที่มาวันนี้ ให้มา 39 61 จับคู่ให้ 39 36 61 96 91 แล้วก็ 31 ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของสุดใจพารวย แล้วก็ของเลขมีที่มาวันนี้เด้อค่ะ FC แคปหน้าจอค่ะ ส่วนของปู่ 40 ยังบ่มาเนาะค่ะ FC เอาของสามเซียนไปก่อนเนาะค่ะ ส่วนของปู่ 40 ผู้ใดอยากได้ทักไลน์มาค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญส่งให้ทางไลน์เนาะค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังบ่ค่ะ FC ถ้าได้แล้วไปต่อกันเนาะค่ะ มาต่อของตาปากน้ำโพค่ะ วันนี้ตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดฮานอยพิเศษเนาะ นอยแยกค่ะ นอยพิเศษรูด 0 กับ 3 จับคู่ 06 09 36 39 ส่วนนอยปกติให้มารูด 1 กับ 4 ค่ะ จับคู่ 15 18 45 48 เนาะ ส่วนนอย VIP รูด 7 กับ 0 จับคู่ 78 71 08 01 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยกเนาะ ให้วิ่งรูดบนล่าง นอยพิเศษ 0 กับ 3 จับคู่ 06 09 36 39 ส่วนนอยปกติให้รูด 1 กับ 4 บนล่าง จับคู่ให้ 15 18 45 48 ส่วนนอย VIP รูด 7 กับ 0 บนล่างเนาะ แล้วก็จับคู่ให้ 78 71 08 01 ค่ะ ได้ของฮานอยแยกแล้วเนาะ ของตาปากน้ำโพ ไปต่อที่ฮานอยรวมของเพิ่นค่ะ วันนี้ฮานอยรวมตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 ค่ะ 7 กับ 8 จับคู่ให้ 71 76 78 79 01 06 08 แล้วก็ 09 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 จับคู่ 71 76 78 79 01 06 08 แล้วก็ 09 เนาะ ได้แล้วก็มาแคปหน้าจอนำกันเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยแยกและฮานอยรวมของตาปากน้ำโพมื้อนี้กันค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อเนาะ หยิบจับของคู่ใดตัวใดไปซื้อก็ให้ถืกกันหมดทุกคู่ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ เอฟซีทั้งช่องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ อากาศร้อน อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตก ก็ให้รักษาสุขภาพกันแด่เนาะ อยู่บ้านบากนี่ก็ร้อนหลายหลายค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ